บัว มันแน่นเด้เนาะ
งอม
โอ้ บัดเวลานอนน่ะมันเฮ็ดกึกวึกลงอยู่บ่
เวลาเฮานอนมันก็อ่อนคือบ่คือน้ำนี่
โอ้ มันเฮ็ด
ตลอด
ไปตลอด มันหนัก
แต่บ่ทันเอาลูกออกมานี่ก็
ไปตลอดติ
ไปตลอด
จนเบิดเงิน
เป็นเบิดเงิน
แต่กี้แต่มันยังน้อยก็ไปเนาะ
ไป ไปกี่แต่เริ่มไปผากท้อง
ไปจนเบิดเงิน คือเว้าแน่เนาะ
เบิด
เมื่อยจะไป
เงิน 100,000 เด้อ ไว้ให้โตซื้อแนวกินแนวอยู่เด้อบัวเด้อ
ขอบมุกขอบใจหลาย
โดย
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
นั่นแหละ ลองไล่เบิ่งดู จักล้าน
หลายแล้ว ก็ได้ยิน
รวมเบิ่งดู
ก็ได้ยินพ่อเว้าว่า 40 ปลายพุ้น
40 ปลายล้านพุ้นน่ะ อ๋อ แม่นอยู่บ่ตาบุญ เจ้าเป็นหนี้เท่าไหร่อะนะ
หลายแล้ว
40 ปลายล้าน กราบสบายดีเด้อ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มาพ้อกันกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาอีกแล้ว มาพ้อกันกับสาวบุญมื้อนี้ แวะมาหาทางสาวบัว ที่ว่าเป็นท้องอันไข่นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ที่ว่าอยู่ในคลิปทางสาวมุกดาเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็ทางสาวบุญก็เลยแวะมาเยี่ยมยามเบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใด มาถามเบิ่งอาการลาว ว่าเคยไปหาหมอทางใดแน่พี่น้องเอ้ย สาวบุญก็สิมาถามทางรายละเอียดแน่ แต่ลิโตนอยู่พี่น้องเนาะ ยังเด็กน้อยอยู่ อายุ 20 ปลายปี อาจารย์ใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ทางสาวบุญก็แวะมาเยี่ยมยามเบิ่ง ว่าทางอันเอื้อยอ้ายเพิ่นว่าแวะไปเยี่ยมเบิ่งแหน่เด้อ ว่าซั่น คนบ้านใดว่าซั่น บัดแล้วแม่นคนบ้านตัวเองพี่น้องเอ้ยเนาะ สาวบุญก็เลยแวะมาเยี่ยม เพิ่นก็ยังดำนาบ่ทันแล้วอยู่ โห ยบๆ อยู่ แต่มีหลายผู้หลายคนมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ว่ามีไผมาแน่ก็ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามและให้กำลังใจแน่เด้อ ซอยกันกดไลค์กดแชร์ให้แน่พี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้โรคพยาธินี่เกิดได้กับทุกคนเนาะ จั่งใดฝากติดตามและให้กำลังใจแน่ สิขึ้นไปหาทางสาวบัวก่อนบาดนี้ ป๊าดเตอ มาฮอดเพิ่นดำไฮ่ดำนา โอ้ย ตาบุญเอ้ย สบายดีเด้อ บ่เอาบ่คนรับจ้างนี่ โอ้ คือหน้าหลายแท้ เจ้ายังบ่แล้ว โอ้ ไผพี่น้องมาดำซอยบ่ คือหลายคนแท้นี่
ลูกเต้า
โอ้
คำน้องชายเฮาลูกเต้านั่นก็
โอ้
ยาก มีเฮ็ดนาบ่ได้เฮ็ด แต่ก็เลยให้ลาวมาดำซอย
เອົາ ແຕ່ກີ້ຄືບໍ່ໄດ້ຫຼາຍຄົນປານນີ້ຊັ້ນດອກ.
ຫຼາຍແລ້ວແຕ່ກີ້ໄປ.
ເອົ້າ ທາງນີ້ໄດ້ສະ ລູກສາວວ່າທາງນີ້. <laughs> ສະບາຍດີ. ໂອ້ ລູກຊາຍຂ້ອຍ ມີແຕ່ລູກສາວນີ້ກໍໄດ້ ມີແຕ່ໄດ້ຄືວ່າມັນ <laughs> ມາແຕ່ທາງໃດຊຸມເຈົ້ານະ? ຄືເຫັນສາວມົກວ່າບຸປ່າມາຜົມຫາ.
ກັນຫຼົງປ່າ.
ໄດ້ຈັກໜໍ່ໜໍ່ໄມ້ນະ?
ບໍ່ມີຮອດເວລາຫາຊ້ຳນະ ຫາທາງອອກຈະບໍ່ເຫັນ.
ໝຸ່ນມານີ້ ປ້າ ເຈົ້າກະທາງມີ ພາກັນໄປ.
ບໍ່ ມັນໂຄ້ງນີ້ເນາະ ເພາະວ່າມັນເຊິງນີ້ເຮືອນຂ້ອຍເດ້.
ໂອ້ຍ ພາກັນຍ່າງລັດລົງມາເລີຍ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ວ່າກໍສາໄລ ໃສເພິ່ນ
ສາໄລຫຼົງທາງ.
ເພິ່ນຢູ່ບໍ່ນີ້? ໂອ້ ເອົາ ເປັນຈັ່ງໃດເຈົ້າ ຄືເຈົ້າໄດ້ມາກ່ອນໝູ່ ເຈົ້າຄືຮູ້?
ເອີ ປານນັ້ນມີປູ່ເດ້ ເພິ່ນມາດຳນາຊ່ອຍ ແລ້ວກະບັດນີ້ເພິ່ນວ່າລາວທ້ອງໄຂ່ຫຍັງຫັ້ນນະ. ບັດນີ້ເພິ່ນວ່າໄປຢ້ຽມເພິ່ນແດ່ ແບບທ້ອງໄຂ່ຄືຄົນຖືພາ 6-7 ເດືອນເລີຍ ເພິ່ນວ່າຊີ້.
ອໍ ເຈົ້າກໍເລີຍມາ
ຫາເພິ່ນແດ່ ເພິ່ນວ່າ. ຂ້ອຍກໍເລີຍ ບັດນີ້ມັນກໍບໍ່ໄດ້ໄກເນາະ
ກໍເລີຍຍ່າງຂ້າມມາ.
ບຸຫ້ວຍມາມື້ນັ້ນ. ຈັກບຸບໍ່ບຸ ໄມ້ຂ້ອຍຕົກນ້ຳ ງຸ້ມຫາຄຶກໆມື້ນັ້ນ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ຕາຍ <laughs> ມາເລີຍ.
ເຫຼືອຕົວດຽວບັດນີ້
ເຫຼືອຕົວດຽວ.
ສະໝົກເອີຍ ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງໃຊ້ລາຄາແພງເດີ.
ເຮີ້ຍ ໃຊ່ເຫລອ?
ສະໝົກ ເຈົ້າເອົາລຸ້ນນ້ອງຂ້ອຍນີ້ພໍ.
ລຸ້ນແມ່
ເອົາ ມັນຕາຍກະໄຄແນ່ ມັນ 300,000 ປາຍ.
ຄ່ອຍໂລດ.
ຈະໃສ່ກັບມືນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໄມ້ຂ້ອຍລອດຕາຍຈາກເຊໂປນແລ້ວ ມາຄິດໜັກອີກບາດນີ້.
ເລີຍຕາຍຕໍ່ອີກ.
ໃຈອີກ ເອົາ ຕາຍຮອບສອງອີກ.
ເອົາໄປພັງຊະ.
ຊິບໍ່ພືດແລ້ວ.
ອ່ະ ດຽວຂ້ອຍຂໍຕົວຂຶ້ນໄປຢ້ຽມຢາມເພິ່ນເດີ. ໂດຍ. ອ້າ ເດີ ນາລາວຕິກ ຂໍອະນຸຍາດຂຶ້ນເທິງຖຽງເດີ. ປ້າ ກະສອບເຂົ້າບໍ່ ຄືກະສອບຮຳອັນນີ້? ໂອ້ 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 ອໍ ເຕີ ສະບາຍດີເດີ. ໂດຍ ໂອ້ ລູກຊາຍເດ້ເນາະ ມາສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່ລະ. ອັນຢາກກິນຂະໜົມນະ ເລັວໆໆ. ໂອ້ ເອີ ຈັກປີອາຍຸນະ? ມາ ມາ ມານັ່ງພີ້ ເກົ້າ. ສະບາຍດີປ້າລຸງລູກ. ຢ່າດື້ເດີ ປ້າລຸງຊິບໍ່ແພງເດີ. ແບບໃດສະບາຍດີ? ນົບມືຂຶ້ນລູກ. ນີ້ ໂອ້ ໂຕ ອໍ ອໍ
ດີເດ້
9 ປີເດ້ ແຕ່ເກົ່າແມ່ໂຕເກັບຫອຍໄປຂາຍເຕັງດຸຊ້ຳ.
ແລ້ວແຫຼະບັດນີ້
ບໍ່ໄດ້ຂາຍບໍ່ບັດນີ້?
ຂາຍ.
ດຽວໄປຫຼິ້ນໝາກໄມ້ກໍໄດ້ລູກ. ຈ້າ ອ່ະ ບົວ ໂອ້ຍນະ เป๋นจั่งใดบัว เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว กินยามากิน
โอ้ อ้ายเนาะ บ่เห็นแต่โดนนะเด้อันนี้ แต่เก่าพายถุงหมากขี้หอยลงไปดุซ้ำ
รู้ได้ เดี๋ยวนี้บ่ได้ไป
บ่ได้ไปแล้วติ โอ้ เห็นในคลิปสาวมุกเพิ่นซั่นดอก ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เลยว่าไปเยี่ยมเบิ่งดูว่าซั่น ลาวอยู่บ้านใดว่าซั่น บ่เข้ามาเบิ่ง อ้าวนางบัวเด้นี่ว่า <laughs> ผัวน่ะอยู่บ้านไหนก็ลืมล่ะ
โพนบางหญ้า
โพนบางหญ้า
เบิ้ล หม้อลงเสียง
ผ่อนเสียงได้ลูก
มันเข้าหั่น บ่ต้องเบิ่งนะลูก
ได้ลูกผู้เดียวนี่นะวะ เป็นจั่งใดกกปลายสาเหตุมัน เล่าให้ฟังเบิ่งดูบัว
กกปลายสาเหตุเกิดจากการถือพานี่นะ เกิดจากการถือพาแล้วก็พยาธิก็รู้สึกว่ามันขึ้น ขยายขึ้นกับลูกเลย เป็น
ได้จักเดือนจั่งรู้สึก
3 เดือน
ได้ 3 เดือนแล้วรู้สึก
3 เดือน 4 เดือนเนี่ย แล้วมันก็แน่น
3 เดือนเลย คือว่าจะเริ่มถือพานี่ก็บวมขึ้นมาเลย แต่นั้นยังบ่ได้แน่น
แม่น อันที่
เวลาโต
ที่ว่าเริ่มแน่น
เวลาโตเว้านี่โตเมื่อยอยู่บ่ เว้าได้บ่
ได้อยู่
โอ้ เอาฟังให้มันเว้าเบิ่งดู เอาเล่าเบิ่งดู
ได้ก็คือว่าได้ มันหายใจคือหอบได้ <laughs> มันเมื่อย มันอึดอัด มันท้องเลย
เริ่ม 3 เดือนติ
อันว่าตอนมันเป็นก็เริ่มแต่เดือนแรกก็ได้ แต่มันนี่ อันมันแน่นแฮง มันใหญ่ก็ 4 เดือน 3 เดือน 4 เดือน
โอ้ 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 มันบัดนี้แหละได้ บัดนี้แหละแนวใดบัดนี้ แนวใดต่อบัดนี้ ไปหาหมอแล้วหมอเพิ่นว่าแนวใดล่ะ
เพิ่นก็บ่ฮู้
เอ้า
เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเป็นนำหยัง
ลูกเด้ซะบัดนี้ ได้จักเดือนเพิ่นให้ไปเอาออก
4 เดือน
โอ้ ได้ 4 เดือน
แต่ว่าเฮาไปหาหมอแล้วมันเบิดไปทางใดเพิ่นก็ว่าพยาธิคือกัน ครรภ์เป็นพิษเพิ่นว่า
โอ้
แบบช่องคลอดเป็นพิษ ครรภ์เป็นพิษ แล้วมัน เพิ่นก็เลย เพิ่นว่าเจ้าอยากดีอยากเซาก็ เพิ่นว่าบ่เอาลูกออกนี่มันປິ່ນປົວบ่ได้
โอ้
เพิ่นว่า เพิ่นขอแนะนำ แต่ว่าแม่นี่มันเพลียไปหนักหนาไปเรื่อยๆ แต่ถือพา
โอ้ โอ้ โดย
เลยหมอเพิ่นก็ว่าให้เจ้าตัดสินใจเอาเอง แล้วเพิ่นบอกช่องทาง เลยตัดสินใจเลือก
ก็ได้เอาลูกออกบัดนี้
ลูกออก
ตอนเอาออกนะได้จักเดือนท้องตอนเอาลูกออก
4 เดือน
4 เดือนเป็นโตแล้วเนาะ
เป็นโตแล้ว ส่ำกบ
โอ้ หมอเพิ่นเอาออกบ่ หรือว่ามานั่นอยู่เองเฮา
ເອົາອອກໃຫ້ເພິ່ນແຫຼະ ເອົາອອກໃຫ້ມັນຫັກ ໂອ້ ນີ້ເປັນພະຍາດ ແມ່ເປັນພະຍາດຊີ້ແລ້ວ. ໄປກວດເພິ່ນວ່າຄັນເປັນພິດ ອີຫຍັງຫຼາຍຢ່າງ ໝາກໄຂ່ຫຼັງແດ່.
ໂອ້
ກະເພາະແດ່ໄປ.
ບັດນີ້ນະ ໄປຫາໝໍນະ ຈັກບ່ອນແລ້ວບົວ?
ບ່ອນທີ່ມີແຕ່ໂຮງໝໍແຂວງກັບໂຮງໝໍກຸ່ມນີ້ ແລ້ວກໍໂຮງໝໍແກ້ງກອກ.
ເຄີຍ ອັນໄປເອົາໝໍບຸນໂຮງນີ້ເຄີຍໄປແລ້ວບໍ່?
ໄປສອງເທື່ອ.
ເພິ່ນວ່າແນວໃດຊະ?
ເພິ່ນກໍວ່າໝາກໄຂ່ຫຼັງກັບກະເພາະມົດລູກອີຫຍັງນີ້ແຫຼະ.
ເພິ່ນຊິປົວບໍ່ໄດ້ບໍ່ ເພິ່ນເວົ້ານະ ໝໍບຸນໂຮງ?
ເພິ່ນກໍສົ່ງລົງແຂວງ.
ໂອ້ ທ່ານໝໍບຸນໂຮງເລີຍສົ່ງລົງແຂວງ.
ແມ່ນ.
ບັດຄລີນິກລາວຫວຽດນີ້ເຄີຍໄປຢູ່ບໍ່ ໃກ້ຕະຫຼາດ?
ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປຕົວນີ້.
ໂອ້ ອັນທ່ານໝໍບຸນໂຮງນະເພິ່ນສົ່ງລົງແຂວງ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ແລ້ວແຂວງເພິ່ນວ່າແນວໃດບາດນີ້?
ລົງໄປແຂວງກໍຄືເວົ້ານີ້ແຫຼະ ເພິ່ນວ່າຄັນເປັນພິດ.
ຄັນເປັນພິດ ເອົ້າ ລູກກໍເອົາອອກເລີຍ.
ບໍ່ ແຕ່ບໍ່ທັນເອົາອອກ.
ໂອ້ ຄ່າເອົາລູກອອກຍັງບໍ່ໄດ້ໄປຈັກເທື່ອບໍ່?
ບໍ່ ເອົາລູກອອກມານີ້ກໍອອກມາຢູ່ທີ່ແຫຼະ ມັນບໍ່ມີເງິນໄປເລີຍ.
ຕອນນີ້ຈັກເດືອນແລ້ວສະບົວ ທ້ອງນະຕອນນີ້?
ເດືອນນີ້
ຮະ?
5 ເດືອນນີ້ບໍ່ ຄັນວ່າ.
ໂອ້ ຄ່າເອົາລູກອອກມານີ້ຈັກເດືອນແລ້ວ?
ເດືອນດຽວ.
ຫາໄດ້ເດືອນໜຶ່ງ ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ໄປຫາໝໍເລີຍ.
ບໍ່.
ບໍ່ມີເງິນພາກັນໄປ.
ແມ່ນ.
ເບິດເທົ່າໃດແລ້ວ? ຂໍຖາມເບິ່ງແດ່ ຄ່າອັນທີ່ວ່າໄປຈາກຫັ້ນມານີ້ ເບິດເທົ່າໃດແລ້ວ?
ຫຼາຍຢູ່ເດ້. ໜັກຫຼາຍກໍຢືມນຳເອື້ອຍນຳນ້ອງນຳ.
ເບິດບໍ່ 5 ລ້ານ?
ໂອ້ ກວ່າເລີຍເນາະ.
ກວ່າບໍ່? ໂອ້ ຄ່າມາແຕ່ເອົາລູກອອກແລ້ວນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປຫາໝໍເລີຍ?
ຍັງ.
ໂອ້ ອັນໂຕເອົາລູກອອກແລ້ວ ໂຕໄດ້ຢູ່ໄຟຢູ່ຫຍັງຢູ່ບໍ່ນາງ? ໄດ້ກິນຫືດກິນຢາຢູ່ບໍ່?
ກິນ.
ກິນກໍບໍ່ຖືກວ່າຊັ້ນນະ ຢູ່ໄຟກິນນ້ຳຮ້ອນກໍບວມ.
ໂອ້
ກິນຢາເຢັນ.
ເອົາຢາເຢັນມາພົນກິນກໍບວມ.
ໂອ້ ກິນຢາເຢັນກໍບວມ.
ແບບໜ້າຕານີ້ໄຂ່.
ບັດນ້ຳອັນນັ້ນເດ້ ນ້ຳຍາພໍ່ຍາແມ່ເພິ່ນໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່ນາງ?
ບໍ່ໄດ້ກິນຕອນນັ້ນ.
ຄືບໍ່ໄປມົນມາໃຫ້ເມຍກິນເບິ່ງແດ່ ອັນຊື່ເຮືອງໃນໂຕເນາະ. ເຫັນເມຍໝໍສິດ ແບບວ່າຊ່ອຍກັນຫຼາຍທາງນະ ມົນແບບນ້ຳຍາພໍ່ຍາແມ່ເພິ່ນກິນນຳ. ບັດນີ້ລະມັນຫາຍໃຈຜືດບໍ່ນາງ?
ເຮົານັ່ງນະ ແບບສົມມຸດວ່າມັນແໜ້ນເດ້ ເຮົາກໍໄດ້ແບບ ມັນຢູ່ຍາກຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ໂຕກິນເຂົ້າໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ກິນໄດ້ກໍບໍ່ຫຼາຍ.
ກິນໄດ້ກໍບໍ່ຫຼາຍ. ໂອ້ຍ ແຕ່ກໍບາບແທ້ບັດນີ້. ຈັກປີແລ້ວອາຍຸນະບົວ?
28.
ຜົວເດ້ຊະ?
29.
ໂອ້ ລື່ນກັນປີໜຶ່ງ. ເນາະ ຕັ້ງແຕ່ໄດ້ອອກມາແລ້ວຍັງບໍ່ໄດ້ໄປກວດໄປຫຍັງເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ເລີຍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິປົວເຊົາຫຼືບໍ່ເຊົາ.
ໂອ້
ໂອ້ຍ ຊ່າງວ່າແທ້ບາດນີ້ ຄືບໍ່ພາກັນໄປ ບໍ່ມີບໍ່ງົວ?
ບໍ່ມີເງິນນີ້ແຫຼະ.
ຂາຍເບິດແລ້ວ.
ຂາຍເບິດແລ້ວ. ອ້າວ ບໍ່ມີເງິນເລີຍ.
ງົວຊື້ມາຕົວດຽວ ປີນີ້ກໍຂາຍຊ້ຳ ເມຍເປັນແລ້ວກໍຂາຍຊ້ຳ.
ອ້າຍ ເຮັດຈັ່ງໃດຊະບາດນີ້. ເບິ່ງ ຂໍອະນຸຍາດເບິ່ງກ່ອນນະ ເບິ່ງ ເບິ່ງຫາ ເບິ່ງ ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ ຂໍອະນຸຍາດເດີ. ເຈັບບໍ່ບົວ? ມັນແໜ້ນເດ້ເນາະ.
ງອມ.
ງອມຢູ່ บัดเวลานอนน่ะมันเฮ็ดกึกวึกลงอยู่บ่
เวลาเฮานอนมันก็อ่อนคือบ่ คือน้ำนี่
โอ้ มันเฮ็ดอุลัวอยู่บัดนี้บ่
แม่น
โอ้ แต่ว่าบัดนั่งน่ะเฮ็ดแน่น โอ้ ช่างเป็นแท้
คันเฮานอนน่ะคือน้ำมันได้ เฮาควยไปควยมาซี่ก็ได้
เบิ่ง อันนี้ตีนมือมันก็บวมหมดเลย เจ็บบ่ นำแข้งนำขาโต
แข้ง แข้งก็บวม
เออ โอ้ย มันคือนั่งเต็งคักแท้ เวลาอันไอ้ซี่มันนั่งบ่ได้ก็นอนก็ได้บัวเอ้ย อยากไปกวดไปหยังก็เบิดเงินเลยติ
บ่มีเงินไป
อ้าย สินั่งถ่าอันแบบซี่ซื่อๆ บ่ซั่น
เอ้า เฮ็ดได้จ้ะ
กู้เพิ่นเบิดเท่าใดแล้ว กู้เงินเพิ่น
โอ้ 20-30 ล้าน
20-30 ล้านเด้
พุ้นแหละ
ปาโธ่ ช่างเป็นแท้บาด นั่งเว้าง่ายๆ ก็นั่งถ่าอันให้มันดีบ่ คือนั่ง
นั่งถ่า รอคอยวาสนาโชคชะตา บ่สิได้ มันบ่มีหลายเว้า
แล้วแต่บุญวาสนาบ่
เออ
แล้วแต่บุญ
แล้วแต่บุญวาสนา
สิพาไปพาอยู่
บุญวาสนาพาไป
สู้ไปกับ ไป จักเกิดเป็นโรคอีหยังก็บ่ฮู้ หมอบุญโฮงเพิ่นก็บ่ได้เว้าเลยว่าเป็นโรคหยัง
พยาธิหลายอย่าง คือว่าคันเป็นพิษ หมากไข่ลัง แล้วก็อีหยังอีแน่ น้ำอยู่ตามท้อง
น้ำอยู่ตามท้องตามไส้
ตามผิวหนังอีหยังนะ เพิ่นเว้าจักอย่าง
ช่างเพิ่นว่า หมอเพิ่นว่าหาติ
แม่น
แล้วเพิ่นก็เอาหืดเอายาให้กินอยู่บ่
เอาให้มากินมันก็คือเก่า มันก็บ่เซา
ก็เลยนั่งเบิ่งแต่หูดูแต่ตา สิบ่ได้กินหยังบ่ซุมื้อนี้บัว ยาหยังก็บ่ได้กิน
บ่ได้กิน
บ่ได้กิน
ตาย ช่างเป็นแท้อันนี้
กินบัดมันพิษยา บัดหน้ามันบวม
แบบฮากไม้ฮากต้มอีหยังก็บ่ได้ชอกหาหยังเลยบัดนี้
กินบ่ได้ กินแล้วมันบวมขึ้นโลดนะ
ขึ้นเบิดหน้าเบิดตา
แข้งขาไข่ให้ไข่กว่าเก่า
คันกินยานะ
กินน้ำต้มแบบว่าพิษ
โอ้
พิษเบิด
ตังชงว่าซั่นซะ ตังชงก็ขึ้นพร้อม
อ้าย
อยู่ยาเย็นก็อาบน้ำได้มื้อเดียว ตื่นมื้ออื่นมาหน้าตูบ แข้งขาใหญ่เบิด
พิษตังชงแน่เนาะ แล้วก็ไปว่าขาดเลือดนำบ่ ขาดเลือด ใส่เลือดก็สองถุง
ก็เลยพากันมาอยู่นี่บาดนี้
แม่น
ตะกี้น่ะนอนนาพุ้นบ่
แม่น
อยู่พุ้น
หาก็ย้ายมานี้
แม่น
บ่ได้เมือเฮือนเมือซานเลย
ยังบ่ได้เมือแล้ว นาบ่แล้ว
คันแล้วเลยสิเมืออยู่เฮือนบ่
อยู่เฮือนพุ้นแหละ
อ้ายเนาะ งัวไปซะนะ
งัวเพิ่นมา มาเลี้ยง
บ่มีหยังเลยบัดนี้ นายังจักไฮ่สิแล้วอันนี้
เออ ยังหลายเติบอยู่
ทางมาเพิ่นก็แม่น
อันโตท่านดำมาแม่นเบิด
แล้วก็เฮ็ดนาหลายบ่อนเนาะ ຊີ້ແຫຼະສູເອີຍ ພະຍາດໂລຄານີ້ເກີດຂຶ້ນກັບທຸກຄົນ. ນັ່ງຖ້າຊື້ຢາກໍບໍ່ໄດ້ກິນ. ຕາຍ ສາທຸ ເວົ້າອີແພດຮຽນຊາວນຳຖ້າມື້ເດ້ສູນີ້ ຖ້າບຸນວາສະໜາ.
ເງິນກໍບໍ່ມີ ຈຸດປະສົງກໍຄືບໍ່ມີເງິນ ເວົ້າງ່າຍໆ ບ່ອນຈົບໂລດນະ.
ບ່ອນສຸດ.
ຄັນມີເງິນກໍຍັງຢາກໄປຢູ່ໂຮງໝໍ ໂຮງໝໍກໍໄປຊື້ຢາຊື້ຢາກໍ ອັນນີ້ເງິນບໍ່ມີພາໄປແລ້ວກໍຢູ່
ຢູ່ຖ້າຄອຍວາສະໜາຄືເວົ້າຫັ້ນ.
ແມ່ນ.
ຖ້າວ່າບຸນວາສະໜາມີກໍຊິເຊົາ ເຮັດຈັ່ງໃດ ສູ້ຊົນໄປບົວ.
ເຮົາຍັງວ່າພະຍາດຄືເປັນພະຍາດນີ້ປົວກໍນານເຊົາ.
ບ້ານເຮົາບໍ່ເຄີຍມີນະ.
ຕັ້ງແຕ່ເລີ່ມປິ່ນປົວນີ້ມັນຊິເຂົ້າ 3 ເດືອນນັ້ນ ແຕ່ເລີ່ມປິ່ນປົວມາຕະຫຼອດ.
ໄປຕະຫຼອດ ມັນຫາກບໍ່ເຊົາ.
ຕັ້ງແຕ່ບໍ່ທັນເອົາລູກອອກມານີ້ກໍ
ໄປຕະຫຼອດຕິ.
ໄປຕະຫຼອດ
ຈົນເບິດເງິນ.
ຈົນເບິດເງິນ.
ແຕ່ກີ້ແຕ່ມັນຍັງນ້ອຍກໍໄປເນາະ.
ໄປ ໄປກີ້ແຕ່ເລີ່ມໄປຝາກທ້ອງ.
ໄປຈົນເບິດເງິນ ຄືເວົ້າແນ່ເນາະ.
ເມື່ອຍແຕ່ໄປເດ້.
ປັດຈຸບັນນີ້ແລ້ວບໍ່ມີເງິນແລ້ວກໍຢູ່
ກໍວ່າກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດ
ຄອບດີຢາກເຊົາໄດ້ໄປ ເທົ່ານັ້ນກໍວ່າລູກກໍບໍ່ຢາກເອົາອອກ.
ແຕ່ມັນຈຳເປັນເນາະ.
ມັນຈຳເປັນ ມັນເລືອກບໍ່ໄດ້.
ຖ້າວ່າເອົາໄວ້ກໍຈັກຊິຈັ່ງໃດເນາະ.
ແມ່ນ 50 ເພິ່ນວ່າ
ທໍລະມານ.
ເພິ່ນວ່າເອົາລູກໄວ້.
ແຕ່ນັ່ງຢູ່ໂຕແບບຊີ້ກໍຍັງພໍແຮງເນາະ.
ແຕ່ເຮົາແຕ່ເຮົາອອກກໍນັ່ງບໍ່ໄດ້ ມີແຕ່ນອນ ເຈັບບັດຫຼັງ ຫຼັງຕິດ
ຄ້ຳຢູ່ແລ້ວຕິ
ຫຼັງຕິດແປ້ນເດ້ນະ. ມັນລຸກຫົ່ມບໍ່ໄດ້ ມັນແໜ້ນ ລຸກມານັ່ງແລ້ວກໍແໜ້ນ.
ພະຍາດນີ້ເກີດຂຶ້ນກັບທຸກຄົນເນາະ ຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດ. ມີຢູທູບເພິ່ນມາຢ້ຽມມາຢາມຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນຢູ່ບໍ່?
ມາກໍຊຸມເບົາລີເພິ່ນກັບສາວບຸນນັ້ນແຫຼະ ແລ້ວກໍຊຸມໄປ
ສາວມຸກຫຼາຍ
ສາວມຸກດາ
ເບົາຖານີ້ກໍຈັກໃຜຫຼາຍຄົນຢູ່ ເຮົາກໍ
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເວົ້າເລື່ອງໄປຫາໝົດຫາໝໍບໍ່? ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຜູ້ຊິພາໄປຫາໝໍບໍ່?
ຍັງ ເພິ່ນວ່າຍັງຢູ່ ເພິ່ນຫາກໍມາຢ້ຽມມາຢາມເບິ່ງກ່ອນ ເພິ່ນວ່າ
ມາຢ້ຽມມາຢາມເບິ່ງ ຖ້າວ່າບຸນວາສະໜາເຮົາມີ ຫາກຊິມີຜູ້ຊ່ອຍເດີ ສູ້ຊົນໄປກ່ອນ. ຫຼ້າເອີຍ ມອນລົງແດ່ລູກ ຫຳ ມອນສຽງລົງລູກ. ທີແລກລູກກໍຍັງນ້ອຍ ບໍ່ຈັກທີບຈັກແດນ ບໍ່ຊ່າງຈັກແມ່ເປັນແນວໃດເນາະ.
ນອນກອດແມ່ຄູ່ມື້ ແມ່ນະບໍ່ຢາກໃຫ້ນອນໃກ້ ຢ້ານມັນທັບທ້ອງ.
ກອດ
ແມ່ບໍ່ໃຫ້ກອດກໍຮ້າຍແລ້ວບັດນີ້.
ພໍ່ສູນະນອນນານຳກັນນີ້ບໍ່?
ນອນນຳກັນ ນອນນຳກັນໝົດ.
ຢ້ານວ່າພໍ່ນອນຢູ່ເຮືອນ ແມ່ນີ້ກໍແມ່ໃໝ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວລາວກໍຢູ່ນຳກັນມາແຕ່ດົນແລ້ວ ລາວກໍໄດ້ລູກອັນແມ່ໃໝ່ນີ້ກໍມີນຳກັນບໍ່?
ຜູ້ໜຶ່ງເດ້ ຜູ້ໃຫຍ່ ດຳນາ.
ອໍ ລູກອັນແມ່ເກົ່ານີ້ມີໂຕກັບນ້ອງ
ກັບນ້ອງ
ລວມແລ້ວເປັນສາມຄົນບໍ່ ທັງລູກແມ່ໃໝ່ແມ່ເກົ່າໂຕ?
ແມ່ນ.
ອໍ ຕອນແມ່ເຂົາເສຍກໍຍັງນ້ອຍເດ້ເນາະ ຊິໂຕກໍໄດ້ລາວນີ້ມາລ້ຽງເນາະ. ລາວກໍດີຢູ່ ແມ່ໃໝ່ກໍລ້ຽງລູກລ້ຽງເຕົ້າຈົນໃຫຍ່. <sighs> ໄປກວດໂຮງໝໍເມືອງ ໂຮງໝໍກຸ່ມ.
ແມ່ນ.
ແບບບໍ່ໄດ້ມີຄຳຕອບຫຍັງເລີຍນະ ນີ້ບໍ?
ມີກໍແບບຄືເຮົາເວົ້າແລ້ວ ຈຸດໜັກກໍຄືຄັນເປັນພິດ ແລ້ວກໍໝາກໄຂ່ຫຼັງ ແລ້ວກໍຫຍັງແດ່ ກະເພາະແດ່.
ເພິ່ນກໍ
ກັບຕັ້ງຊົງແດ່
ວ່າຊີ້ແຫຼະເນາະ ເທົ່ານີ້ແຫຼະ.
ເພິ່ນເວົ້າແບບນີ້ແຫຼະ ຕາມໂຮງໝໍກຸ່ມກັບໂຮງໝໍແຂວງ. ໂຮງໝໍໃຫຍ່ທີ່ເພິ່ນເວົ້າມາ.
ເຮືອນຕາມໝໍບຸນໂຮງນີ້ໄດ້ໄປຈັກເທື່ອ? ໄດ້ໄປຈັກເທື່ອເຮືອນທ່ານໝໍບຸນໂຮງ?
ສອງເທື່ອ.
ສອງເທື່ອ.
ສອງເທື່ອໄປກວດ.
ເທື່ອໜຶ່ງກໍບໍ່ແມ່ນຊິເບິດໜ້ອຍໆໄດ້ 5 ລ້ານປາຍພຸ້ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕາມທີ່ເຄີຍໄປ
ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ເຊົາ ຈຳເປັນໄປແຫຼະ <laughs> ຈັ່ງຊິຫາກູ້ຫາຢືມໄປບ້ານ
ກູ້ແລ້ວບໍ່ຈັກຊິເອົາໃສມາໃຊ້ເພິ່ນບາດນີ້.
ເອີ ກໍນັ້ນແຫຼະ ກໍຍ້ອນວ່າດີເຊົາແລ້ວກໍຈັ່ງພາກັນ
ຈັ່ງຊິພາກັນຫາເນາະ. ແຕ່ກ່ອນກໍພາກັນໄປທຳງານຢູ່ໄທເດ້ ຈຸໂຕກໍເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ກ່ອນກໍໄດ້ພາກັນໄປທຳງານຢູ່ໄທ ກໍບໍ່ໄດ້ຫຍັງຊີ້ແຫຼະ. ຈັກຊິເຮັດ ຈັກຊິຊ່ອຍໃຫ້ໄດ້ບົວເອີຍ ແນວໜັກໜາ ແນວຫາບ ຍັງວ່າຊິຊ່ອຍຫາບເນາະ. ແນວຫາ ອັນລວມແຕ່ພຸ້ນມາຮອດມື້ນີ້ນະ ໄດ້ 5 ເດືອນຕິບົວ.
5 ເດືອນ.
ຄ່າເອົາລູກອອກມາໄດ້ເດືອນໜຶ່ງມານີ້.
ວ່າເອົາລູກອອກ ວ່າມັນຊິເຊົາ ຊິ
ວ່າມັນຊິແວບ
ຊິບາງ ວ່າຊິແວບ
ຍັງໜັກຄື ກໍຍັງຄືເກົ່າ.
ມັນກໍໄຄກວ່າເກົ່າຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ວ່າຊັ້ນຊະ ວ່າບໍ່ໄຄກໍໄຄກວ່າໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ບໍ່ ຖ້າວ່າເຮົາມີເງິນເນາະ ເຮົາໄດ້ໄປກວດໄປນັ້ນ ຈັກວ່າຊິເຊົາ
ອາດຊິເຊົາກໍໄດ້ ກໍມີ.
ແຕ່ວ່າຄືມັນມີນ້ຳນີ້ຕິ ຢູ່ໃນນີ້ຕິ
ຄືມັນມີນ້ຳ. ຄັນເຮົານອນບັດອ່ອນ ບັດເຮົານັ່ງບັດແໜ້ນ.
ເຂົ້ານີ້ກິນໄດ້ບໍ່ ມື້ລະສ່ຳໜ່ວຍໄຂ່?
ກິນເຂົ້າຫຸງໄດ້ເທື່ອສອງບ່ວງຫັ້ນແຫຼະ ບ່ວງເຮົາຕັກ ອັນ
ກິນເຂົ້ານີ້ກິນກັບຫຍັງແດ່ໄດ້? ຄະລຳບໍ?
ປີ້ງກົບກັບປາຂາວນານັ້ນແຫຼະ.
ອໍ ຄະລຳແລ້ວ.
ປາລ້ຽງກໍບໍ່ກ້າກິນ ຢ້ານພິດ.
ປາປາກນະ ຊົງຊິກິນໄດ້ແທ້ ພິດບໍ່ນັ້ນກະ?
ໂອ້ຍ ກິນປາຂາວມັນມື້ນະ ບັດຊື້ມາກິນໂລດຂຶ້ນ ຈັກໜ້າຕາແຂ້ງຂາທ້ອງໄຂ່
ທ້ອງໃຫຍ່ບາດນີ້ ແໜ້ນ ທັງແໜ້ນຈະເຈັບ ມັນພິດ.
ອໍ ວັນນີ້ນະກິນແຕ່ກົບກັບປາຂາວນາເຮົາ.
ແມ່ນ.
ບາດຫາຍາກແທ້ເດ້ປາຂາວເນາະ ນອກຈາກເພິ່ນນັ່ງໂຕ່ງເນາະ.
ແມ່ນ.
ປາປາກນີ້ຊົງຊິບໍ່ຜິດແທ້ເນາະ ມັນຢາກຄືປາຂາວເດ້.
ເອີ ກໍຈັ່ງວ່ານີ້ແຫຼະ.
ເຮົາບໍ່ກ້າ.
ບໍ່ກ້າສ່ຽງ.
ມັນຜິດເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວກໍບໍ່ກ້າ.
ບັດມັນເຈັບ
ຄັນວ່າມັນຂຶ້ນແລ້ວວ່າຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດ. ຄັນມັນຂຶ້ນນັ້ນ ມັນບໍ່ໄດ້ອ່ອນ ນອນກໍແຂງໝົດເດ້. ນອນກໍບີບມັນກໍບໍ່ໄດ້ມ່ວມ.
ເມື່ອຍແຮງບໍ່ບົວ?
ເມື່ອຍ. ເວລາເຮົາຍ່າງ ເຮົາຫຍັງກໍເມື່ອຍ. ມັນເມື່ອຍແບບຄືອັນຂະໜອງສັ່ນນີ້ແຫຼະ ຄືມັນລອຍຂະໜອງນີ້ແຫຼະ.
ມັນບ່ອນແບບເຮົາສຸຂະພາບເຮົາບໍ່ດີ ມັນກໍລອຍໄປເບິດເດ້ນາງເອີຍ.
ກິນກໍບໍ່ອຸດົມສົມບູນນີ້ນະ.
ກິນຂະຫຼອກ ກິນຂະລຳ
ຂະລຳເນາະ ກິນເຂົ້າຫຸງກັບປີ້ງກົບວ່າຊັ້ນຊະ.
ກິນກໍກິນເທື່ອລະໜ້ອຍ <laughs> ກິນຫຼາຍ
ເປັນຊີ້ນໝູຊີ້ນຫຍັງນີ້ກໍກິນບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ກິນ.
ຕັ້ງຊົງໝໍເນາະ.
ໂອ້
ມີຕັ້ງຊົງຂຶ້ນນຳ.
ຕັ້ງຊົງກໍຫາກໍຂຶ້ນພ້ອມດຽວກັນນີ້ແຫຼະ ແຕ່ກີ້ກໍບໍ່ໄດ້ມີ.
ຂຶ້ນພ້ອມກັນກັບພະຍາດອັນນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນຫຍັງມາແລ້ວຂຶ້ນລວມກັນໝົດເລີຍ.
ພ້ອມລູກເລີຍນະ ຂຶ້ນພ້ອມກັນໝົດ. ເພາະເລືອດ ຂາດເລືອດຂາດຫຍັງ
ກໍຄືມາເປັນແນວນີ້ບາດນີ້. ມັນກໍມາຢ້ຽມເບິ່ງວ່າມາວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ວ່າມາຖາມຂ່າວຖາມຄາວເບິ່ງ ມາກໍບໍ່ໄດ້ຫຍັງແລ້ວ ເຕັງກໍຊິໄປວຽກຕໍ່ກ່ອນ ໄວ້ມື້ໜ້າພຸ້ນແລ້ວຊິແວະມາໃໝ່ເນາະ. ເຕັງກໍບໍ່ມີຫຍັງມາຝາກມາຕ້ອນມື້ນີ້ ພໍໄດ້ເງິນ 100,000 ເດີ ໄວ້ໃຫ້ໂຕຊື້ແນວກິນແນວຢູ່ເດີບົວເດີ.
ຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍ.
ໂດຍ
ໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງ.
ນັ້ນແຫຼະ ໂຕຄືກັນເດີ ສູ້ໆ ເຮັດຈັ່ງໃດມັນເກີດຂຶ້ນກັບເຮົາແຫຼະ ສູ້ໄປ ຄືເວົ້າແຫຼະເນາະ ນັ່ງຄອຍຢູ່ ຄອຍວາສະໜາ.
ຄອຍວາສະໜາ.
ວາສະໜາຄືວ່າ
ລໍຖ້າວ່າມັນຊິດີຫຼືມັນຊິເຊົາ ເຮົາກໍບໍ່ຍັງແນ່ນອນເນາະ ມີແຕ່ສູ້ໄປ ອາຍຸກໍຍັງນ້ອຍຢູ່ນາງເອີຍ ເຮັດຈັ່ງໃດ ຄົນເຮົາກໍມີພະຍາດທຸກຄົນ ແຕ່ມັນບໍ່ຄືກັນ.
ພະຍາດບໍ່ຄືກັນ.
ແຕ່ວ່າສູ້ໄປ ມັນໄດ້ເກີດກັບເຮົາແລ້ວ ມີແຕ່ກິນແນວມັນກິນໄດ້ ເປັນໝາກໄມ້ໝາກຕອກນີ້ກໍກິນໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ເຄີຍກິນ ເຮົາ
ກິນແຕ່ວ່າມັນກະເພາະອີກຕົວນີ້.
ເຮົາເປັນໝາກໄມ້ແບບເຮົາຊື້ໃນຕະຫຼາດນີ້ ຍັງໝາກກ້ຽງ
ແຕ່ຢູ່ໂຮງໝໍນະ ເພິ່ນກໍບໍ່ໃຫ້ກິນ ເພິ່ນຜິດກະເພາະ ເພາະວ່າມີກະເພາະນຳເດ້.
ເອົ້າເວີຍ
ກະເພາະຕັ້ງຊົງ
ໝາກກ້ຽງ
ໝາກແຄລັງ ຄືເພິ່ນເວົ້າ
ແບບໝາກກ້ຽງ ໝາກແອັບເປິ້ນ ຊິຊົງ
ເພິ່ນວ່າກິນກະ
ເຮົາກິນຂອງແຂງບໍ່ໄດ້ ກະເພາະ.
ເຮົາບໍ່ກ້າກິນນະ ເຮົາຢ້ານມັນແໜ້ນ.
ແຕ່ກິນ
ນັ່ງຢູ່ແລ້ວມັນເມື່ອຍແລ້ວ ມັນຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ກິນ.
ບໍ່ໄດ້ກິນແລ້ວ.
ເປັນນົມເປັນຫຍັງກໍກິນບໍ່ໄດ້ອີກບໍ່ບົວ?
ນົມກໍເຮົາຢ້ານມັນອືດ ບໍ່ອືດບໍ່?
ກະເພາະ ກະເພາະເດ້.
ຜິດກະເພາະອີກ ໝໍຈະຢູ່ໂຮງໝໍເປັນກະເພາະ.
ເປັນໂອວັນຕອກວັນຕິນຮ້ອນໄປຊິໄດ້.
ກິນແລ້ວ ກິນແລ້ວ
ບໍ່ໄດ້ອີກ.
ແຕ່ຢູ່ໂຮງໝໍນະບໍ່ໄດ້
ບໍ່ໄດ້ອີກ.
ໂອວັນຕິນແບບວ່າກາເຟ
ແຕ່ນອນໂຮງໝໍ
ໂອວັນຕິນໃສ່ນ້ຳແຂງ ຄືອັນປະເພດກາເຟນົມນີ້ກິນບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນວ່າຜິດນົມ.
ບໍ່ ແບບໂອວັນຕິນແບບຊອງນີ້ ເຮົາມາຊົງໃສ່ນ້ຳອຸ່ນນີ້
ຍັງບໍ່ເຄີຍ
ຊົງຊິມີແຮງແທ້ບົວ.
ມັນ
ຄິດຢ້ານ.
ຢ້ານຕິ ມັນໂລດ
ກໍມັນຜິດ
ຈັກເມື່ອຍພະຍາດເນາະ ຈັກອັນໃດເມື່ອຍບໍ່ໄດ້ກິນ ຈັກອັນໃດເມື່ອຍພະຍາດນີ້.
ແມ່ນ ຄະລຳ
ມັນຜິດກໍຄືວ່າຢູ່ຍາກໂລດນະ ນອນສອງມື້ກໍໃຫ້ເຂົ້າກໍບໍ່ຢາກບັດນີ້.
ຊິໄດ້ນະ ຍັງພໍດີເດັກນ້ອຍກຳລັງເຮັດກຳລັງສ້າງ ພີ່ນ້ອງ ອາຍຸ 28 ປີ ພໍດີສ່ຳລູກສ່ຳຫຼານ.
ຈັກກິນໄດ້ບໍ່ໄດ້ ເຮົາກໍບໍ່ກ້າເນາະ.
ຍັງບໍ່ກ້າລອງ.
ບໍ່ກ້າ ຄັນວ່າມັນຜິດມາແລ້ວກໍມັນຢູ່ຍາກ.
ຄັນເຮົາໄດ້ນອນຢູ່ໂຮງໝໍ ຍັງວ່າເຮົາຖາມໝໍເນາະ ຖາມໝໍເພິ່ນວ່າ ເອີ ກິນໄດ້ ເຮົາກໍລອງຈັກໜ້ອຍເນາະ ຖ້າວ່າມັນຜິດມັນຫຍັງ ພໍເພິ່ນມີຢາແກ້ໃຫ້ເຮົາຫັ້ນນະ. ຄັນໄດ້ກິນກໍຄືຊິມີແຮງຢູ່ເນາະ ບົວເນາະ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ແບບຄອຍຖ້າຮອດເວລາໄດ້ກິນເຂົ້າ ກິນກໍໄດ້ເທື່ອລະບ່ວງ ກິນແລ້ວກໍນອນ ຖ້າລໍວາສະໜາຄືໝໍເຮືອງເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ
<laughs>
ວາສະໜາກໍຈັກຊິວ່າມັນຊິມາຮອດມື້ໃດ.
ຮອດມື້ໃດກໍ
ຈັກຊິເວົ້າ ຈັກຊິຢູ່ແບບໃດ.
ມັນບໍ່ມີແລ້ວ ໄປບໍ່ໄດ້.
ໄປເບິດແລ້ວ ມັນບໍ່ມີແລ້ວກໍຢູ່
ເພິ່ນຍອມເປັນໜີ້ເປັນສິນກໍຄອບຢາກດີຢາກເຊົານັ້ນແຫຼະ ອັນໄປບັດ
ລວມແລ້ວ ລອງໄລ່ເບິ່ງດູ ໜີ້ເທົ່າໃດໜີ້ ລອງໄລ່ເບິ່ງດູ ຈັກລ້ານ?
ຫຼາຍແລ້ວ ກໍໄດ້ຍິນ
ລວມເບິ່ງດູ
ຄືໄດ້ຍິນພໍ່ເວົ້າວ່າ 40 ປາຍພຸ້ນ.
40 ປາຍລ້ານພຸ້ນນະ. ອໍ ແມ່ນຢູ່ບໍ່ຕາບຸນ? ເຈົ້າເປັນໜີ້ເທົ່າໃດຫັ້ນນະ?
ຫຼາຍແລ້ວ.
40 ປາຍລ້ານ.
ກໍວ່າ
ເອົ້າ ຄິດແຕ່ໄປ ແລ່ນໄປແລ່ນມາ
40 ປາຍລ້ານກໍຕົກຢູ່ ຄັນ 75 ລ້ານກໍແສນໜຶ່ງເນາະ 75 ລ້ານນີ້ແສນໜຶ່ງ 40 ປາຍລ້ານຕົກຢູ່ປະມານ 60,000 ກວ່າ.
ພຸ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ບໍ່ ຂ້ອຍຢາກຮູ້ຊື່ຕາບຸນເອີຍ. ກະບະກະເພາະ ບໍ່ມີເງິນໄປ ນັ່ງຢູ່ຊື່ໆ ບັດນີ້
ຢືມເບິດ ຢູ່ໃສກໍຢືມເບິດ.
ກໍວ່າຢາກໃຫ້ລູກເຊົາ ລາວກໍໄດ້ເນາະ. ລາວກໍຢາກໃຫ້ລູກລາວເຊົາ ພາກັນໄປຢືມເງິນມາປົວ ກໍແຕ່ເລີ່ມເປັນ ບັດຫຼັງຈາກນັ້ນມາ ມານັ່ງຖ້າ ພາຍໃນເດືອນດຽວນີ້ເງິນເບິດ.
ເບິດ.
ຫວານກະບະກະເບາະເດ້. ໂອ້ຍເນາະ ຖ້າຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ຜູ້ໃດໃຈບຸນໃຈກຸສົນກໍຢາກຊ່ອຍ ເພິ່ນກໍຊ່ອຍແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອີ່ຕົນເດ້. ເຮົາກໍຊິໄດ້ເຕັງກໍໄດ້ແຕ່ມາຖ່າຍໃຫ້ທາງ FC ເພິ່ນໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມຫຼານເອີຍ. ຖ້າວ່າບຸນວາສະໜາໂຕມີ ຫຼືວ່າຍັງມີ ກໍຫາກຊິມີຜູ້ຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ອຍເດີນາງເດີ.
ກໍແມ່ນ.
ເຕັງກໍໄດ້ແຕ່ມາຊ່ອຍຊ່ຳນີ້ ເຕັງກໍຊ່ອຍຖ່າຍຄລິບໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມ ເພື່ອວ່າເພິ່ນໂຕນີ້ບຸນວາສະໜາຍັງມີຍາວເນາະ. ອາດຊິມີຜູ້ຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ອຍເຮົາເດີ. ສູ້ໄປ.
ໂດຍ.
ຫາຊັ້ນເຕັງຊິຂໍໂຕໄປວຽກເດີບັດນີ້ເດີ ໃຫ້ເຊົາໄວໆເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
โอ้ยเนาะ กะสัดສ້າງເປັນบาดนี้ โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้แวะมาเยี่ยมทางนางบัวลาว พี่น้องเอ้ย จักเป็นอีหยังเนาะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าฝากผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเด้อเนาะ ถ้าอีตนลาว แต่อีตนพี่น้องเอ้ยเนาะ นอนคอยอยู่ จั่งใดคลิปนี้ก็ขอตัวก่อน พ้อกันในคลิปหน้าเด้อ สำบายดี